Gold spot เปิดสัปดาห์ร้อนแรงดีดตัวทดสอบ 4,050 ดอลลาร์ ทองไทยพุ่งตามบวก 600 แตะ 62,000 บาท แต่ยังต้องระวังหลังการ shutdown อาจยุติเร็วๆนี้ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ เราจะมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันวันนี้ จันทร์ที่ 11 พฤศจิกายนเราเปิดสัปดาห์ใหม่ราคาทองคำปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงเลยครับ ทั้งราคาทองคำไทยแล้วก็ราคา gold spot วันนี้ต้องมาติดตามกันแล้วครับว่าแนวโน้มราคาจะไปอย่างไรกันต่อ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองเลยของเมืองไทยที่สนับสนุนการมาของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก วายแอลจี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหงษ์ คอมโมดิตี้ จำกัด เรามาเริ่มจากราคาทองคำไทยครับ เช้านี้ปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงนะครับ สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันปรับเพิ่มขึ้นมา 500 บาทนะครับ ก่อนอีก 1 ชั่วโมงถัดมาจะปรับเพิ่มอีก 100 บาท ทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 ในเวลา 11.00 น.อยู่ที่ 62,000 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 61,900 บาท ขณะที่ราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่ 62,800 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 60,655 บาท 16 สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ 32.35 บาทต่อดอลลาร์ โดยฮั่วเซ่งเฮงมองว่าราคาทองคำไทยฟื้นตัวตามราคาทองคำโลกนะครับและทยอยขายตามแนวต้าน 61,900 และ 62,100 บาท แล้วก็ทยอยเข้าซื้อตามแนวรับ 61,300 แล้วก็ 61,100 บาท หากราคาหลุด 61,100 บาทให้ตัดขาดทุนนะครับ ขณะที่ราคาขายออก gold spot สัปดาห์ที่ผ่านมายังคงเคลื่อนไหว sideway ภายในกรอบประมาณ100ดอลลาร์นะครับ ระหว่าง 3,950 ถึง 4,050 ดอลลาร์ ก่อนจะมาปิดตลาดที่ 4,001 ดอลลาร์นะครับ ทั้งนี้ราคา gold spot ยังคงผันผวนอย่างต่อเนื่องนะครับ เช้านี้ปรับตัวขึ้นกว่า 50 ดอลลาร์นะครับ แต่อันดับ 4,050 ดอลลาร์ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ ต้องมารอดูว่าจะสามารถก้าวข้ามไปได้หรือไม่นะครับ ส่วนความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจก็คือมีรายงานว่าวุฒิสภาสหรัฐได้บรรลุข้อตกลงเบื้องต้นเพื่อขยายงบประมาณรัฐบาลชั่วคราวนะครับ ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณว่าการปิดหน่วยงานรัฐบาลที่ยืดเยื้อนานกว่า 40 วันกำลังจะสิ้นสุดเร็วๆนี้นะครับ โดยวุฒิสภาได้นัดหมายลงคะแนนเสียงเพื่อผลักดันมาตรการดังกล่าว แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีความพยายามในการโหวตงบประมาณจะล้มเหลวมาแล้วถึง 14 ครั้งก็ตามนะครับ โดยเงื่อนไขสำคัญข้อตกลงนี้ก็คือจะมีการรวมมากันว่าจะมีการโหวตเพื่อขยายสิทธิประโยชน์ลดหย่อนภาษีด้านสุขภาพซึ่งเป็นประเด็นหลักที่ทางพรรคเดโมแครตเรียกร้องด้วยนะครับ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆที่น่าสนใจธนาคารกลางจีนเปิดเผยเมื่อวันศุกร์ว่าการถือครองทองคำของจีนเพิ่มขึ้น 74.09 ล้านออนซ์นะครับ สิ้นสุดเดือนตุลาคมนะครับ จากเดือนก่อนหน้าอยู่ที่ 74.06 ล้านออนซ์นะครับ ถือเป็นการเข้าซื้อทองคำแท่งติดต่อกันเป็นเดือนที่ 12 แล้วนะครับ สะท้อนว่าธนาคารกลางยังคงเดินหน้าเข้าซื้อทองคำอย่างต่อเนื่องนะครับขณะที่ประธานเฟดนิวยอร์กกล่าวว่าเฟดต้องการเพิ่มงบดุลด้วยการเข้าซื้อพันธบัตรหรือว่าหยุดทำ QT ในไม่ช้านะครับ เพื่อเป็นการเสริมสภาพคล่องทางการเงินในสหรัฐนะครับ ซึ่งตรงกันกับที่ธนาคารยักษ์ใหญ่อย่าง JP Morgan ก็ได้คาดการณ์ว่าเฟดอาจเข้ามาทำ QE เพื่ออัดฉีดสภาพคล่องอีกครั้งหนึ่งในช่วงต้นปี 2026 นะครับอย่างไรก็ตามรองประธานเฟดก็ได้กล่าวว่ายังต้องการให้เฟดคงไว้นโยบายการเงินที่เข้มงวดนะครับเนื่องจากยังไม่มีความชัดเจนว่าเฟดจะมีข้อมูลอย่างเป็นทางการก่อนการประชุม FOMC เดือนธันวาคมเนื่องมาจากภาวะการ shutdown ของรัฐบาลสหรัฐนะครับไปดูการเคลื่อนไหวกองทุน SPDR ครับสัปดาห์ที่ผ่านมาซื้อทองคำเพิ่มขึ้นมา 2.86 ตันตอนนี้ถือครองทองคำรวมอยู่ 1,042.06 ตันนะครับเราไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง Shining Gold Bullion มองว่าทองคำยังคง sideway กรอบกว้างนะครับแต่เริ่มสวิงแคบลงจนกว่าจะเบรกกรอบใดกรอบหนึ่งไปนะครับแล้วก็จะมีการเหวี่ยงรุนแรงตามปกติของ Elliott Wave ขา 5 ในภาพใหญ่นะครับขณะที่ตลาดกำลังเฝ้าจับตาการปิดหน่วยงานภาครัฐของสหรัฐอย่างใกล้ชิดนะครับเนื่องจากการ shutdown เนี่ยกินระยะเวลามาแล้วกว่า 40 วันก็มีความเป็นไปได้นะครับที่เร็วๆนี้อาจจะมีการสัญญาณเชิงบวกจากการเจรจาทั้งสองพรรคการเมืองใหญ่นะครับซึ่งหากเปิดหน่วยงานรัฐได้ก็ย่อมส่งผลเชิงลบต่อราคาทองคำนะครับส่วนจะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาของงบประมาณที่จะขยายออกไปนะครับดังนั้นจึงควรติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง Shining Gold Bullion แนะนำว่าให้ Open Long ที่ 4,000 แล้วก็ 3,965 ดอลลาร์นะครับเคร่งครัด stop loss ที่ 3,950 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 4,023 4,048 แล้วก็ 4,095 ดอลลาร์ด้าน TDC Gold มองว่าดัชนีราคาผู้บริโภคของจีนเริ่มกลับมาขยายตัวนะครับสะท้อนเงินเฟ้อผู้บริโภคสูงขึ้นนะครับในทางกลับกันดัชนีผู้ผลิตกลับปรับตัวลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ 3 ปีนะครับหลังจากที่การส่งออกไปสหรัฐหดตัวถึง 25% นะครับโดยรวมแล้วการเคลื่อนไหวของดัชนีหุ้นก็ยังทรงตัวอยู่นะครับส่วนราคาทองคำกลับมาฟื้นตัวเหนือระดับ 4,000 ดอลลาร์อีกครั้งมองว่าอาจจะเป็นการ technical rebound ไปอย่าง 4,020 ดอลลาร์นะครับขายที่ YLG มองว่าเมื่อวันศุกร์ราคาดีดตัวแต่ยังอยู่ในกรอบจำกัดนะครับราคาไม่ผ่าน 4,029 ดอลลาร์ทำให้เกิดแรงขายและก็ราคากลับมาพักตัวอีกครั้งก่อนที่เช้าวันนี้ราคาจะทะลุระดับ 4,029 ขึ้นไปนะครับทำให้มีมุมมองเชิงบวกที่เพิ่มขึ้นนะครับวันนี้ในรอบแรกขยับมาอยู่บริเวณ 3,984 ดอลลาร์หากยืนได้มีโอกาสทดสอบแนวต้านต่อเนื่องนะครับหากราคาหลุด 3,984 ดอลลาร์ลงไปจะเสียโมเมนตัมขาขึ้นระยะสั้นนะครับและมีโอกาสกลับลงไปแกว่งตัว sideway ทดสอบแนวรับสำคัญแถว 3,930 ถึง 3,887 ดอลลาร์อีกครั้งกลยุทธ์การลงทุนทาง YLG แนะนำว่าให้ขายทองอะไรนะครับหากไม่ผ่าน 4,058 ถึง 4,073 ดอลลาร์หากผ่าน 4,073 ดอลลาร์ให้ขยับการขายออกไปพร้อมขยับ trailing stop มาที่ 3,984 ดอลลาร์เพื่อล็อกกำไรนะครับรอเสี่ยงซื้ออีกครั้งหากราคาไม่หลุด 3,984 ดอลลาร์หากหลุดให้ถอยมาดูจังหวะซื้อนะครับหากไม่หลุด 3,930 ถึง 3,887 ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากหลุด 3,887 ดอลลาร์ลงไปนะครับปิดท้ายกันที่ MTS Gold มองว่าในเชิงเทคนิคราคาทองคำส่งสัญญาณฟื้นตัวที่แข็งแกร่งนะครับมีการ breakout แนวต้านระดับ 4,010 ดอลลาร์เป็นปัจจัยเสริมให้ราคาปรับตัวขึ้นอย่างเร็วในเช้าวันนี้นะครับและกำลังทดสอบ 4,050 ดอลลาร์ในทางเทคนิคประเมินว่าการเคลื่อนไหวนี้อยู่รูปแบบของ inverse head and shoulder นะครับเป็นรูปแบบการกลับตัวนะครับโดยคาดว่าราคาจะมีระยะในการขึ้นราวๆ80 ดอลลาร์หากสามารถรักษาฐานแนวต้านเหนือ breakout ที่ 4,010 ดอลลาร์มาได้มีโอกาสสูงที่จะขึ้นไปแตะระดับเป้าหมายที่ 4,100 ดอลลาร์ประเมินกรอบระยะสั้นที่แนวรับนะครับอยู่ 3,990 ดอลลาร์แนวต้านแถว 4,080 ดอลลาร์ขณะที่ราคาทองคำไทยมีแนวรับที่ 61,500 แนวต้านอยู่ที่ 62,300 บาท นี่คือข้อมูลชุดแรกที่ Gold Around หยิบมาฝากกันในวันนี้นะครับช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับทางนักวิเคราะห์ของทางออสเตรเลียนะครับมาดูกันว่าเช้านี้ราคาทองคำดีดขึ้นแรงนะครับจะไปต่อหรือว่าจะกลับมาพักตัวอีกครั้งติดตามได้ในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ลากันไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ